สวัสดีครับ คนรักรถเหล็กต้อนรับสู่รายการ Good Day to Die Cast นะครับ วันนี้นะบิวจะมานำเสนอ รีวิว ฉาก Diorama นะครับ ที่เอาไว้เล่นกับโมเดลหนึ่งต่อสิบสี่ ที่เป็นพิเศษอยากจะแนะนำคือเป็นงานของคนไทยนี่เอง งานทำมือ handmade แล้วก็จริงๆ นอกจากความสวยงามอย่างที่เห็นกันอยู่ตรงหน้านะตรงนี้นะ ยังอยากจะชื่นชมด้วยว่าตอนที่เขาส่งมาเนี่ยเขาแพ็กเกจเนี่ยเต็มสิบนะบิวให้ร้อยเลยนะครับ มีการใส่กล่องใหญ่ แล้วก็ยัดหนังสือพิมพ์กันกระแทกแล้วข้างในจะเป็นกล่องเล็ก แล้วเขาก็ bubble หน้านะครับกันกระแทกแล้วก็มีเสริมตรงขอบมุมอะไรต่างๆเนี่ยเสริมด้วยกระดาษกระดาษลังก็คือใส่มาได้แบบเต็มที่นะครับในการปกป้องอ่าไม่ให้มันเสียหายระหว่างการขนส่ง โอเคมาดูตัวฉากกันเลยดีกว่านะครับ ด้านนี้ที่เป็นตัวอะคริลิกใสนะครับ แล้วก็ตรงด้านหน้า ซึ่งเขาจะให้เป็นอะคริลิกตัวนี้มาเป็นอะคริลิกใส เอาไว้ปิดด้านหน้าไว้กันฝุ่น เวลาจะตั้งโชว์นั่นเอง ส่วนด้านนี้ก็จะเป็น ปิดนะครับ ทึบ ด้านหลังก็จะทึบ ด้านล่างก็จะทึบอย่างที่เห็น ด้านบนตรงนี้ก็จะมีรังถ่าน จะเป็นรังถ่านนะครับ ก็คือใช้ถ่าน สอง เอ ทั่วไป หนึ่งจุดห้า โวลต์ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีสวิตช์นะครับ ปิดเปิดไฟ แล้วก็ปิด อ่า นะครับ เปิดไฟเป็นลักษณะไฟโชว์รูมเลย ตรงนี้ก็เขียนว่า RWB Ralph Welt Begriff One car built for one individual คือรถหนึ่งคันทำเพื่อเฉพาะคนหนึ่งคน ก็เจ้าสำนักอากิระนาไก anything is possible อะไรก็เป็นไปได้ทั้งนั้น บิวเปิดไฟก่อน นี่ งานก็ทำมาดีจริงๆ ดูตรงเพดานนะครับ การตกแต่งภายในไฟก็กำลังงาม ตรงนี้ก็มีเฟอร์นิเจอร์ เป็นชั้นโชว์ เป็นตู้โชว์นะ ตรงนี้โปสเตอร์ ก็เป็นโปสเตอร์รถ Porsche มีรูป Porsche ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ด้วย พื้นข้างล่างก็เป็นลักษณะ พื้นปาเก้ ทั้งหมดอ่ะมันก็จะเป็นพลาสวูดนะครับ เป็นงานพลาสติก แข็งแรงนะครับ แข็งแรง แล้วก็งานดีมากๆ ไม่เห็นรอยกาวเลย นะ เดี๋ยวต้องมาส่องดีๆอีกทีหนึ่ง แต่ณตอนนี้ภาพรวมคือ โดดเด่นมากๆครับผม แล้วก็ยังไม่หมดนะ เขายังแถม ของเอาไว้เล่นกับฉากของเราด้วย ตู้วางเครื่องมืออะไรประมาณนี้นะ ของอูรามินทา แล้วก็มีอันนี้เป็นเหมือนกับไว้รอง พื้นรองเอาไว้วางรถ ประมาณนี้ ต่อมา เป็นชั้นไว้วางเครื่องมืออะไรต่างๆได้นะครับ ก็เป็น มีคาโลโก้ RWB ด้วย เป็นบันไดบันไดพับ ยังไม่หมดอีกนะครับ ยังมีอีกสองอันตรงนี้ ถ้าไม่ใช่ป้ายก็ น่าจะเป็นสเก็ตบอร์ดนะเนี่ย เออมันจะเป็นสเก็ตบอร์ดลายรถต่างๆ ถ้าใครรู้บอกนะบิวหน่อยแล้วกัน แล้วก็ นี่เป็นเก้าอี้ครับผม เป็นเก้าอี้ที่ประมาณว่าตัวโปรดของเจ้าสำนักนาไกนั่นเอง คราวนี้ของเต็มโชว์รูมเลย คุ้มจริงๆ ทั้งหมดนี้ เนี่ยทั้งหมดที่เห็นตรงนี้นะครับ รวมทั้งอุปกรณ์ accessory ต่างๆ ฉากไฟนะครับ ไม่รวมฐานนะ ฐานเขาไม่ได้แถมมาให้ซื้อเองหนึ่งใบเทานะครับ มีทอน แล้วนาบิวบอกไปหรือยังว่า modeler ที่ทำงานตัวนี้เนี่ย ก็คือถ้าซื้อกับเขานะครับ service ฟรีตลอดชีพ อืมเอาเข้าไปนะครับ คุ้มจริงๆ ถ้าคนชอบ Porsche ชอบ RWB แล้วก็เก็บสเกลหนึ่งต่อหกสิบสี่ ตัวนี้ แนะนำจริงๆนะครับ อยากให้มีเป็นเจ้าของไว้นะครับ สวยงามลงตัวมากๆ แล้วก็นะบิวไม่ได้โดนจ้างมารีวิวนะ อันนี้ซื้อเองแล้วก็ชอบจริงๆ แล้วก็เราอยากอุดหนุนคนไทยไง ใช่ปะเออนะครับ ยังไงก็ถ้าเกิดสนใจนะครับ เดี๋ยวลงรายละเอียดของผู้ขายไว้ใน description เนาะเรากดเข้าไปดูกันนะครับผม สำหรับวันนี้ก็เท่านี้ก่อนนะครับ ก็ยังไงช่วงนี้ก็ทุกท่านระวังรักษาตัวนะครับ การ์ดอย่าตก แล้วก็อยู่รอดปลอดภัยทุกท่านนะครับ มีความสุขกับการเล่นรถเหล็กกันทุกคน ถ้าชอบอาช่องนี้ก็กดไลค์ กด subscribe คอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำวิดีโอกันต่อไปสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่ครั้งหน้าครับผม สวัสดีครับ